ดอกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
เอามีมันเราจี้เฮ็ดหวานไว้จะให้ลูกให้เต้ากินให้น้องให้นุ่งกิน
มันหยังป้ามันหยัง
มันพร้าว
อ๋อมันพร้าว
มันพร้าว จ้า
เฮ็ดตอนนี้เลยที่
จ้าก็ที่เฮ็ดนี่ดอกพอฮอดตอนแลงก็จะได้กิน
อ๋อป้าดอกนี่มันคักที่เฮ็ดของหวาน
จ้า บ่แม่นมันหรอกว่าน้องกินดีหลานกินดีแล้วก็ เลยมาเฮ็ด
<laughs>
แฮงเสียดายกล้วยอยู่พอเดี๋ยวนี้ที่ได้ห่อข้าวต้มอีกลูกเนาะ
โอ้ยห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยห่อปัน
ห่อปานใดก็
ห่อบ่คู่กัน
บ่เหลียเนาะ
อันห่อมื้อนี้ได้บ่
มันบ่ทันได้เตรียม
เอาเขาก็ไปตัดมาไว้ตองตากแดดไว้เถอะเนาะ
แม่นก็บ่ยากจักหน่อยหรอก
แม่น ห่อข้าวต้ม พี่น้องก็มาติดตามหลายหลายห่อข้าวต้มขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ติดตามวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ อันนี้ก็ให้เบิ้งตอนฝานมัน
ตอนนี้
ฝานเราก็ไปล่างมันบ่
จ้า
ฝานเราก็ไปล่างค่ะพี่น้องเรา
น้ำแล้วก็เชื่อมแล้วก็เอากะทิใส่ซะนะ
เชื่อมใช่ไหม
จ้าเชื่อม
อ๋อสูตรเชื่อมค่ะพี่น้อง เชื่อมแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิ แซ่บๆถ้าเฮ็ดแล้วครูพันธุ์ที่เอาไอ้ไทยให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ
ถ้า บ่อยากนั่นเขาก็นึ่งใส่หวดนึ่งแล้วก็
อืม
เฮ็ดน้ำ เชื่อมขึ้นแล้วก็เอาลงกะทิใส่
อ๋อแล้วก็แซ่บ
แซ่บ
คือกัน
คือเก่า
หวานจ้วยๆบ่มันเผาอ่ะ
แม่น มันถึงมันแล้วเนาะ
อืม เนาะเออมัน คาร์โบไฮเดรตค่ะหวานมันอร่อย สมซื่อแล้วเนาะ ขอบคุณ FC หลายๆด้วยค่ะ โอ้บรรยากาศพี่น้องพูดนะ
เย็นดีเนาะอยู่ใต้ห่มไผ่
ใต้โฮมไผ่เย็นสวยสวยแล้วค่ะมื้อเนี่ย วันนี้คุมพันก็มีโอกาสได้มานาค่ะ พ่อก็ คุณสำริดตุลากัน สามีคุมพันลูกเขยก็ไปฮับพ่อตาอยู่ค่ะ ตอนเนี้ยฮับอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวก็ฮับมานาพี่ละ เดี๋ยวที่ บอกเราให้ฮับพ่อมานามากินข้าวอยู่นาค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม
บ่ นั่น คันที่เฮ็ดข้าวต้มน่ะมัน ถึง
หลายอย่างมันบ่
หลายอย่างมันที่
ดอกดินนำเนาะ
ดอกดินพออีกอะดอกดินก็มี
มือใหม่ก่อนค่อยเฮ็ด มือใหม่ค่อยเฮ็ดก็ได้
ดอกดินก็มีเอามือไหม
จ้ามือใหม่ค่อยเฮ็ดก็ได้ค่ะ
ถึงที่บ่มีผู้เคลียร์เข้าซอยตาภาพ
อันนี้ เออแมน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 เพราะว่ามื้อนี้ต้องไปคะไปย้ายเขาออกค่ะพี่น้องเขายังบ่
ไปนั่นเข้ามันหนาโพด
เออเขามันหนา ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ แล้วยี่ท้ายให้เบิ้งอีกเด้อค่ะ เด้อ
ตอนกินบ่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ป้าดอกค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าดอกฝากติดตามเนี่ยป้าดอก ฝาก FC ติดตามช่องเราหน่อยคำพัน
ฝาก จ้าอันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ติดตามก็ได้
อืม
จ้าให้ เจริญเจริญทุกสิ่งทุกอย่าง สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้า
จ้าพี่สาวคมพันธุ์นะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ